สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับน้องภูมิกับแม่หญิงนะครับ ก็มีเกมสนุกๆนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเรารีวิวปืนฉีดน้ำไปแล้วนะครับ ปืนฉีดน้ำของน้องภูมิ สีแดงนะครับ กับแม่หญิงสีฟ้าวันนี้เรามีเกมมาแข่งกันนะครับ เป็นเกมทดสอบความแม่นและก็ความแรงของปืนฉีดน้ำนะครับกติกาคือเดี๋ยวน้องภูมิกับแม่หญิงเนี่ยจะต้องฉีดน้ำเข้าไปในแก้วนี้นะครับ ซึ่งแก้วเนี่ยจะแขวนอยู่กับเชือกนี่นะครับ อ่าเราจะเริ่มกันตรงเส้นนี้นะ เท่ากันแล้วก็ใครที่ฉีดตามเส้นไปจนถึงเสานี่ก่อนนะครับ เป็นฝ่ายชนะนะครับ ซึ่งดูแล้วก็น่าจะนึกออกว่าใครจะชนะ ดังนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะให้แม่หญิงกับน้องภูมินะครับ เริ่มแล้วนะครับพร้อมไหมครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวต้องมีการต่อให้น้องภูมินิดนึงก็คือแม่หญิงเนี่ยต้องถอยหลังไปสุดเสาเลย อ่าน้องภูมิอยู่ตรงนี้ ส่วนน้องภูมิมาเนี่ยนะครับ เพราะว่าคือตัวไม่เท่ากันไงแม่หญิงตัวสูงกว่าไง พร้อมไหมครับ
พร้อม
ใครที่มาถึงเสาก่อนชนะนะครับ นับหนึ่งสองสามเริ่มครับ มาเลย มาแล้วครับอุ้ยน้องภูมิมาแล้วครับ แม่หญิงมาแล้วครับ ไปแล้วครับ เอาเดินหน้าไปแล้วครับ เอาแม่หญิงก็ตามมาแล้วครับแม่หญิงตามมาน้องภูมิไปแล้วโอ้โหของแม่หญิงก็ขยับมานิดๆนะครับ ไปแล้วไปแล้วน้องภูมินำไปแล้วครับ
โคตรไกลเลยอะ
น้องภูมินำไปแล้วครับ ของแม่หญิงของแม่หญิงตามมาแล้วครับ ตามมาแล้วครับ
ไปแล้วจะแซงน้องภูมิแล้ว
ของแม่หญิงตามมาแล้วครับ ตามหลังอยู่นะครับ น้องภูมิใกล้ถึงเสาแล้วนะครับ น้องภูมิเร็ว
แซงแล้วนะ
ภูมิ น้องภูมิจะถึงแล้วครับเร็วจะถึงเสาแล้วครับน้องภูมิย่อหน่อยครับย่อหน่อยครับ แม่หญิงตามมาติดแล้วครับน้องภูมิถึงแล้วครับ อีกนิดเดียวครับน้องภูมิถึงแล้วครับ เอ้ยมาแล้วครับโอ้โห โอ้โหสูสีมากครับโอ้น้องภูมิถึงแล้วครับโอ้
ภูมิชนะ
แม่หญิงก็คือตามมานะครับโอ้ โอเคนะครับ รอบนี้นะครับ น้องภูมิก็เป็นฝ่ายชนะนะครับโอ้ย